ทุกคนก็สงสัยว่าเป็นคาเฟ่หรือเปล่า เป็นร้านอาหารหรือเปล่า ของสะสมที่เป็นถ้วยชาที่เราชอบน้องแจนชอบเราก็ไปหาซื้อมาตรงนี้นะคะ ก็เป็นจุดที่สูงน่าจะสูงที่สุดละมั้งของของบ้านเรานะคะ ทุกท่านที่ผ่านอยุธยาคงเคยเห็นบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนก็สงสัยว่าเป็นคาเฟ่หรือเปล่า เป็นร้านอาหารหรือเปล่า ที่นี่ชื่อว่าวิลล่าอนาคินนะคะ เป็นบ้านของพี่ป้อมเองนะคะ คือพี่ป้อมเนี่ยผลิตชาค่ะ ทุกคนจะคิดว่าเอ๊ะทำไมมี Tea House Tea House คือเราผลิตชาค่ะ เราเราเป็นเจ้าของแบรนด์ชาหลายแบรนด์นะคะ วันนี้พี่ป้อมอยากจะพาทัวร์ข้างในนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง คนที่ผ่านคงสงสัย เพราะฉะนั้นตามมาเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ ซ้ายมือของเราไปห้องนี้ก่อนดีกว่า ไปดูซิว่าเราสะสมอะไรไว้บ้าง ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล็กๆ เอาไว้รับแขกฉุกเฉิน <laughs> ก็เลยเป็นที่รับแขกเล็กๆค่ะ ตรงนี้เป็นชั้นชานะคะ ที่เราผลิตเพราะเอิญมันมีหลายตัวแต่กล่องนี้มันจะสวยสุดไงเราก็เลยเอากล่องนี้มาวางไว้ก่อน ของสะสมที่เป็นถ้วยชาที่เราชอบน้องแจนชอบเราก็ไปหาซื้อมาก็คือใต้โต๊ะนี้ใต้ตู้ทุกอย่างคือเต็มไปด้วยถ้วยชา ตอนนี้ก็คือเรายังตกแต่งไม่เสร็จนะคะ มันก็เลยดูรกไปนิดนึงอะค่ะคือคือชอบซื้อค่ะ แต่ไม่มีที่จะไว้ อย่างเช่นเนี้ยมันก็ยังไม่ได้จัดเลยเพราะว่าหลังบ้านที่เป็นครัวที่เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำไมเราต้องไปทำครัวนอกบ้านเพราะเราเอาครัวไว้กำลังให้ช่างมาตกแต่งคือบ้านมันมีหลายห้องก็ตกแต่งไปเรื่อยค่ะถ้วยชาน่ารักน่ารักนี่ถ้วยชาที่พี่ป้อมชอบนะคะ พี่ป้อมชอบสะสมน่ารักไหมคะเสร็จแล้วก็จะชวนออกไปเดินเล่นรอบเอ่อออฟฟิศที่วางเครื่องจักรเอาไว้ผลิตชานะคะตึกสวยๆอันนี้ก็คือเป็นตึกออฟฟิศนะคะ เป็นตึกที่เอาไว้ผลิตชาที่เป็นชาเอ่อตัวอย่าง ถ้าออเดอร์เราไม่เยอะ อันนี้สถานที่นี้ก็จะเป็นที่ผลิตชาที่เอาไว้ขึ้นเป็นตัวอย่าง เสร็จแล้วถ้าอันไหนที่เป็นออเดอร์ใหญ่ๆ ที่เป็นออเดอร์ มีตลอดปีแล้วมันเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็จะมีอีกที่หนึ่งเพื่อให้เขาผลิตมาให้ แล้วเราก็เอามา คิว ซี ที่นี่ก่อนที่จะส่งออกไปว่าอันนี้ของคนนี้ อันนี้ของแบรนด์นี้ อันนี้ของประเทศนี้อะไรก็จะมาจบที่นี่เป็นที่สุดท้ายก่อนที่จะส่งออกไปค่ะ ในนี้ก็จะมีเครื่องจักร แล้วก็ได้มาตรฐานทุกอย่างอยู่ในนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้พอดีพนักงานเขากลับหมดแล้ว <laughs> แล้วเวลาเราจะเข้าไปเราก็ต้องแต่งตัวให้มัน ได้มาตรฐานในการที่จะเข้าไปรักษาความสะอาดอะไรเงี้ย พอดีวันนี้มันมืดแล้ว <laughs> ก็เลยเอาไว้ชมวันหน้าแล้วกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่พี่ป้อมเวลาทำงานเสร็จแล้วค่ำๆค่ะ พนักงานกลับหมดแล้วไม่เหลือใครแล้วน้องแจนขึ้นตึกแล้วเราก็จะมาเดินออกกำลังกายกับยางยืดหนึ่งอัน ทำไมเราต้องออกกำลังกายตอนเย็น เพราะว่าสมองมันจะได้ปลอดโปร่ง รีเซ็ตสมองตอนค่ำๆก่อนที่เราจะอาบน้ำแล้วขึ้นนอนค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสนามหญ้าที่เก็บที่เอาไว้ยังยังไม่รู้ว่าจะทำตึก รูปทรงแบบไหนยังยังไม่ได้ออกแบบ ก็เลยทำเป็นสนามหญ้าไว้ปลูกต้นไม้ไปก่อน ตรงนี้ก็คือระเบียงนะคะ นี่บนบนระเบียงของเราก็คือระเบียงรั้ว อันนี้เราก็เอาไว้เวลาที่แบบ เออวันที่พระจันทร์สวยๆ เราก็อาจจะมานั่งเล่นกันแถวนี้ หาข้าวมากินหาขนมมากินกันอะไรเงี้ยในกับน้องแจนกับคนในบ้าน ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดที่สูงน่าจะสูงที่สุดละมั้งของของบ้านเรานะคะ แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือมันเป็นที่ที่เราอะเอาไว้มาไหว้พระขอพร กับ เจดีย์ที่อยู่ข้างหน้าก็คือเจดีย์วัดวรเชษฐ์ที่เก็บอัฐิของพระนเรศวร วันที่พระจันทร์เต็มดวงตรงนี้สวยมาก แล้วก็เราก็จะมองเห็น วิว รอบบ้านเรา อันนี้ก็เป็นครัว outdoor ของเราชั่วคราวนะคะ เพราะว่าครัวแท้ๆกำลังตกแต่งอยู่นะคะ ที่ที่เราเดินผ่านมาหลังบ้านเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็เลยมาทำครัวข้างนอกชั่วคราวแต่ก็ดีมากเลยนะ เพราะว่าลมมันโกรกดีอะไรเงี้ย มันทำให้รู้สึกเหมือนไม่อึดอัดอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกชอบครัวนี้ แล้วมันก็อเนกประสงค์ดี ตรงนี้คือลู่วิ่งของทุกคืนที่เวลาจะมาออกกำลังกาย เราสองคนจะมาวิ่งกันที่นี่ก่อนที่จะไปอาบน้ำแต่วันนี้เราเดินกันเถอะนะ ไปน้องจอย